กำลังมาดูเรื่องของพื้นที่แล้วก็เรื่องของดินค่ะ ดินที่ไม่ได้มีการเผาเนี่ยเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะทำให้ข้าวในนาเจริญงอกงามเป็นอย่างดี และส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของรายการประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครบอกกล่าวในวันนี้ เราจะมาทำเรื่องของการรณรงค์ปลอดการเผาในพื้นที่นา ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนครร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่นะคะ เข้าไปรณรงค์ให้กับชาวบ้าน วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านดอนกอยหมู่ที่ 2 ของตำบลสว่างอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร ชาวบ้านที่นี่ให้ความร่วมมือและก็ร่วมแรงร่วมใจเป็นอย่างดี น่าจะเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของพื้นที่รณรงค์ปลอดการเผาได้เลยค่ะ เรื่องของการปลอดการเผากับเรื่องของการรณรงค์ให้ชาวบ้านได้สร้างการมีส่วนร่วมด้วยกัน บ้านดอนกอยก็ไม่ได้เป็นสองรองใครนะคะ ใครมาที่บ้านดอนกอยเนี่ยจะนึกถึงเรื่องของการทอผ้าย้อมคลามที่เป็นลายมัดหมี่เป็นเอกลักษณ์ แต่เรื่องของการให้ความร่วมมือกับภาครัฐ รณรงค์ปลอดการเผาในที่นาก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน วันนี้ผู้ใหญ่บ้านซึ่งอยู่ที่บ้านดอนกอยนะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่บุญล้วนศรีกูลกิจเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าชาวบ้านดอนกอยวิถีชีวิตส่วนใหญ่เป็นยังไงคะ
ครับชาวบ้านดอนกอยนะครับเป็น เกษตรกรรมนะครับ
ส่วนใหญ่ทำการเกษตรเนาะ
ครับการเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับ
ค่ะ
ในการเผามันก็ไม่ค่อยมีนะครับในหมู่บ้านเพราะว่า บ้านดอนกอยเนี่ยเลี้ยงสัตว์เยอะถ้าเผาแล้วหญ้าก็จะไม่เกิด
ไม่เกิดให้วัวให้ควายได้กินหญ้าเนาะ
ครับ ปลูกพริกก็ปลูกก่อน ต่อฟางครับ ไม่ได้ปลูกหลัง ที่ปลูกข้าวเสร็จปลูกก่อนข้าวครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ออกขายแล้ว
ค่ะอย่างวันนี้ที่เรามีการมารณรงค์เพื่อให้ชาวบ้านได้สร้างการมีส่วนร่วม ชาวบ้านที่นี่เขามองเรื่องของการเผาในที่นาก่อนทำการเกษตรยังไงบ้างคะ
เขาก็รู้นะครับเผาเขาผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศทุกครั้งนะครับเวลาไปประชุมอำเภอมา ประกาศว่าถ้าเผามันจะมีมลพิษต่อ พวกเราอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ได้มารณรงค์นะครับอย่างวันนี้นะครับเพื่อให้หยุดการเผานะครับ ก็อยาก เรียนหมู่บ้านอื่นๆนะครับเอาเป็นตัวอย่างของบ้านดอนกอยนะครับเพราะว่าบ้านดอนกอยไม่ค่อยเผา แล้วนะครับเพื่อจะได้ไม่มีมลพิษในตำบลของเรานะครับ
ค่ะต้องขอปรบมือให้กับผู้ใหญ่บ้านบุญล้วนศรีกุลกิจนะคะ อย่างน้อยๆก็ได้มาร่วมรณรงค์ให้ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกัน และที่สำคัญคือวันนี้ผู้ใหญ่แต่งตัวหล่อใส่ผ้าลายเอกลักษณ์ผ้าลายขอที่เป็นฝีมือของชาวบ้านดอนกอยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยค่ะ เรื่องของฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดมาจากการเผาในพื้นที่นาหรือว่าพื้นที่โล่งแจ้งเนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างมากนะคะโดยเฉพาะหน่วยงานอย่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญท่านนเรศชมบุญผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ออกรณรงค์อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ครับ
รณรงค์ยังไงบ้างในพื้นที่อะคะ
คือสำหรับจังหวัดสกลนครนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูไฟเริ่มจะมีการไฟไหม้ป่า
อากาศมันแห้ง
อากาศมันแห้ง
เย็น
สองแล้วช่วงนี้จะมีเริ่มมีการ เผาฟางข้าวแล้วก็เผาไร่อ้อย
อืม ค่ะ
นะครับเริ่มเปิดหีบนะครับ
อืม
อยู่นี่มีโรงงานน้ำตาลด้วย
ค่ะ
ดังนั้นหากเรามีการเผาพื้นที่การเกษตรเช่นเป็นฝังฟางข้าวหรือไร่อ้อยเนี่ยมันจะเกิดค่าคุณภาพอากาศ
อืม
ซึ่งของจังหวัดสกลนครเนี่ย ทุกปีนะที่ผมเก็บข้อมูลจากสถิติมันจะเริ่มเดือนมกรากับกุมภาเนี่ยจนถึงต้นมีนาค่าคุณภาพอากาศของสกลนครจะเริ่มแย่ลงนะครับ
อืม
เพราะเนื่องจากว่าเกิดจากสาเหตุก็คือหลักๆคือการเผาพื้นที่เกษตรนะฮะ
การเผา ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ควรจะเผาโดยวันนี้มันควรจะมีการแบบฝังกบเอาไถกบ
ไถกบไถกบ
มันจะง่ายกว่ามันจะได้เป็นปุ๋ยด้วย
ค่ะ
ถ้าเผาอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการที่ไม่เหมาะสมหนึ่งกลิ่นควันนะซึ่งจะมีผลต่อสุขภาพ
อืม อืม ค่ะ
นะครับจังหวัดสกลนครเนี่ยจึงฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าอย่ามีการเผาตอสั่งข้าว
ค่ะ
หรือว่าจะมีเผาไร่อ้อยอย่างเงี้ยนะครับที่หลักๆของจังหวัดสกลนคร
อืม ค่ะ
ส่วนที่ไฟไหม้ป่าก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่เพราะเรามีเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้กรมอุทยานเนี่ยคอยดูแลในการป้องกันให้อยู่แล้วนะครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยทางศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าเขาก็ได้มาให้ความรู้แล้วก็มีการสาธิตในส่วนของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติเรามีการกำกับดูแลเรื่องของไฟป่านี้อย่างมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อเราจะมีแผน B มีแผนนะครับมีการฝึกซ้อมระดมพลมีการจัดการทำแนวกันไฟซึ่งเราจะเริ่มงานตั้งแต่เดือนธันวานี้แล้วก็มกราคมกุมภาอยู่ในช่วง3 เดือนเพราะฤดูไฟป่าเนี่ยมันจะประมาณธันวาถึงต้นเมษา
ค่ะ
นะแต่หนักๆเนี่ยจะอยู่ประมาณปลายกุมภา นะฮะที่จะเกิดไฟไหม้ป่าหรือการเผาพื้นที่เกษตร
ค่ะ
นะครับเราในหนึ่งแผนการเชิงประชาสัมพันธ์นะครับเราก็ต้องอาศัยการสื่อประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยผ่านทางท้องถิ่นทางนายอำเภอก็โดยเฉพาะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครเนี่ยก็มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์ว่าขอให้งดจุดไฟเผาป่าหรืองดจุดไฟเผาตอสั่งข้าวเผาพื้นที่เกษตรที่ไม่จำเป็น
อืม ค่ะ
นะครับให้เห็นหากจะมีการเผาจริงๆอันนั้นก็ต้องมีการควบคุมโดยไปแจ้งไปที่อำเภอหรือหน่วยงานป่าไม้หน่วยงานกรมอุทยานในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะได้ดูว่าควบคุมยังไง
อืม
นะครับไม่ให้มันลามหรือยังไงครับ
ค่ะ
แต่สำคัญเลยไม่ควรจะเผาดีกว่าเพราะว่าเราใช้วิธีไถกบเอามันก็จะเป็นปุ๋ยทางธรรมชาติได้ง่ายนะครับ
มีคำถามหนึ่งชาวบ้านฝากถามมาว่า ว่าให้ข่อยเผาแล้วข่อยเทจังไดดินมันแข็ง
นะ
มันเป็นความเข้าใจผิดไหม
น่าจะเข้าใจผิดนะครับยิ่งเผาดินยิ่งแข็งนะครับเหมือนเราผิวของเราเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถ้าถูกไฟนะมันก็จะก้านแล้วก็ยิ่งขาหนาอย่างเงี้ยให้เห็น
แล้วทำไมยังมีการเผากันอยู่ล่ะคะ
แต่ว่าด้วยความมันสะดวกรวดเร็วนะครับหนึ่งเขามองว่าพอไถปั๊บไม่ต้องได้ทำลายมาก
อ๋อ
ให้เห็นนะ ครับสองคือเรื่องหน้าดินเขายิ่งเสียเลยครับอย่างเห็นดินเนี่ยเห็นนะ
หมายถึง เนี่ยพอเรายังเห็นมันเผาแล้วมันหายไปเลยเนาะ
ครับในแข็งเลยนะครับเห็นไหมเนี่ย
อืม
มันจะแห้ง จะเหมือนผิวเราเนี่ยถ้าถูกไฟ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นตายดินก็จะตายแห้งขาดปุ๋ยธรรมชาติของมันแต่ถ้าอย่างนี้เราไถอย่างเงี้ยเห็นนะจะ มีสภาพดินจะดีดินจะร่วนเลยให้เห็นแต่เนี้ยดินจะแข็งเลยฮะ
ค่ะ
ให้เห็น เนี่ย
นั่นแหละค่ะดังนั้นแล้วเรื่องของการปลอดการเผาในพื้นที่นาหรือว่าพื้นที่โล่งแจ้งเป็นสิ่งสำคัญมากนอกจากจะทำให้พื้นที่ทางการเกษตรของเราไม่ได้รับความเสียหายแล้วยังลดฝุ่นขนาดจิ๋ว PM 2.5 ได้ด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นอกจากที่เราจะมาร่วมด้วยช่วยกันรณรงค์ปลอดการเผาเพื่อลดฝุ่นควัน PM 2.5 แล้วนะคะเราก็ต้องมาเรียนรู้วิธีในการป้องกันไฟป่ามีการทำแนวกันไฟวันนี้เรามาอยู่กับทีมเสือไฟพี่ๆเสือไฟจากศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าจังหวัดสกลนครสวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ๋อเวลาเราทักทายกันนี่ก็คือจะต้องเป็นชุดนี้เลยใช่ไหมคะหมวกสีแดงผ้าพันคอสีแดงแล้วก็ชุดสีดำทีมเสือไฟวันนี้นำทีมโดยพี่ออสนะคะเป็นหัวหน้างานประชาสัมพันธ์ของศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าจังหวัดสกลนครคุณชัชวัฒน์วัฒนธีรางกูลค่ะพี่ออสคะการที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่การให้ความรู้เรื่องอะไรก่อนคะ
ครับผม รางกูลครับ คือลักษณะของไฟป่านะขอคุยเรื่องไฟป่านิดนะครับ
ค่ะ
ที่จริงแล้วไฟป่าจะเกิดทุกปี แต่สิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดก็คือให้ความรู้
ค่ะ
ทางศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าสกลนครเนี่ย เราจะมีให้ความรู้ตั้งแต่เด็ก นักเรียนนะครับนักเรียนให้ความรู้ก็จะมีทีมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ทุก
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเปิดเทอมนะครับแต่ช่วงนี้ออนไลน์ก็เราก็ตามสถานการณ์โควิด
ค่ะ เด็กๆนี่เราไปบอกเขายังไงคะ
ก็คือไปสอนนะครับไปสอนไปทำกิจกรรมแล้วก็เล่นเกมเกี่ยวกับการอนุรักษ์นะครับ
อือฮึ คือให้เด็กๆเขาได้ซึมซับได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันไฟป่าสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟป่ามาจากอะไรคะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เกิดจากมนุษย์
<laughs> มนุษย์กันเองทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
เวลาเราขับรถไปเราจะเห็นมีฝุ่นมีหมอกควันข้างทางมีการเผาช่วงนี้
ครับ ครับ
เป็นช่วงใกล้ที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ในการทำการเกษตรแล้ว
ครับครับ
เราไปให้ความรู้กับชาวบ้านยังไงคะ
อ๋อเราก็ต้อง ที่ออกมาก็จะออกมาให้ลักษณะให้ความรู้อย่างนี้นะครับก็คือวันนี้เรา มารับเชิญมาเป็นวิทยากรนะครับของเกษตรเขา ในเรื่องเกี่ยวกับการจุดไฟเผาตอซัง
ค่ะ
เราก็จะสืบเนื่องจากเราจะให้ความรู้ต่อเนื่องจากการเกษตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอซังเป็นเรื่องของปุ๋ย
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดเราให้ชาวบ้านเผาอย่างเงี้ยก็จะเกิด PM เหมือนที่ว่าทีนี้เราต้องให้ความรู้ไปลักษณะเรื่อยๆนะครับ ถึงให้ประชาชนเขาจะได้เห็นความสำคัญในการป้องกันไฟป่านะครับให้ความรู้ยังไงบ้างให้ความรู้ถ้าเกิดอันดับแรกมีไฟไหม้ป่าปุ๊บ
อืม ฮึบ
เราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือพื้นฐาน
ถ้าสมมติว่าชาวบ้านไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมอะไรเลยเพราะว่าไฟไหม้ป่ามันเป็นเหตุฉุกเฉินอยู่แล้ว
ครับ
สิ่งแรกที่เขาจะต้องทำ
ก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับแจ้งสายด่วนก็ได้นะครับ
19
11362ครับ ไฟไหม้ป่าครับ
1362 ไฟไหม้ป่าเนาะสายด่วนเกิดไฟไหม้ป่า1362 ค่ะแจ้งไปแล้วเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการภายในเวลาเท่าไหร่คะ
ครับก็เป็น ครับผมครับ 24 ชั่วโมงครับเขาจะมี24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงเนาะ ค่ะ
คือแจ้งไปแล้ว ก็จะไปลิงก์ส่วนกลางใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนกลางก็จะมาสายตรงที่จุดที่ ชาวบ้านแจ้งมา
ค่ะ
แล้วเราก็จะรีบ มาดำเนินการดับครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับดับไฟที่ดีที่สุดก็คือให้ชาวบ้านช่วยเหลือตัวเองก่อน เพราะว่าเครื่องมือที่เรามาสอนนะครับเป็นเครื่องมือเกษตรทั้งนั้นเลย
เป็นเครื่องมือพื้นฐานทั้งนั้นเลยเนาะอาจจะเป็นคลาดเอาไปตีไฟให้ไฟสงบ
ใช่ ใช่ครับ โดยเฉพาะยิ่งไอ้ถัง
คือฉีดยาฆ่าพ่นยานี้ใช่ไหมคะ
ฉีดยาของชาวบ้านเขามีทุกบ้านอยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะแล้วพี่ๆทีมเสือไฟแต่ละคนเนี่ยคะทำอะไรกันบ้างคะพี่กาสายนี่ได้ตำแหน่งของเสือไฟเราจะเริ่มลุยยังไงคะ
ตรงนี้มันต้องมีการ ระดมพลคล้ายๆว่า มีชุดพวกผมนี่15 นายนะครับ มันต้องมีหัวหน้าชุด มาสั่งการ ว่า จะไปยังไงทำยังไงเริ่มต้นจุดไหนนะครับ
ค่ะ
มันต้องมีการวางแผนกันก่อน ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาโดยพลการมันต้องมีหัวหน้าชุดที่ควบคุมพวกผมอีกทีนึง
ค่ะ พวกพี่ก็ต้องถูกฝึกมาอีกทีนึง
ครับผม
ค่ะแล้วอย่างพี่เสือไฟคนนี้ล่ะคะพี่ทองแนนล่ะคะ
ทองแนน
ในการไปลุยแต่ละครั้งเนี่ยความยุ่งยากมันอยู่ที่ตรงไหนคะ
โอ้ลำบากเลยส่วนมากจะเป็นเขาสูงชันครับ
อ๋อเพราะว่าไฟป่าส่วนใหญ่คือต้นไม้มันขึ้นสูงอยู่ที่ภูเขาอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นในแถวไอ้แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นี่โอ้โหขับยากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ภูเขาจะสูงชันมาก
ในพื้นที่จังหวัดสกลนครล่ะคะ
จังหวัดสกลนครนี่ก็ แถวๆนี้ก็ประมาณรอบพระตำหนัก
แถวนี้ภูเขาจะเยอะเนาะ
คือผมขออนุญาตเสริมนิดนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ที่สกลนครนี่เราจะดูแลเป็นพิเศษก็คือรอบพระตำหนักครับตรงนี้เกิดไฟไหม้ไม่ได้เลยเพราะเป็นพื้นที่สำคัญมากที่สุด นะครับส่วนพื้นที่รองลงมาก็ มีอันดับ1อันดับ2อันดับ3นะครับ รอบพระตำหนักประมาณกี่กิโลเราก็ว่าไปนะครับแล้วก็สิ่งที่อันดับ3ต่อมาก็คือข้างๆทางแล้วก็บริเวณที่มีไฟที่มีป่าเยอะๆนะครับจริงๆผมขอชี้แจง
ค่ะ
ของไฟป่านะครับ หน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการดับไฟป่ามี4หน่วยงานนะครับ
ค่ะ
ของผมเป็นฝ่ายวิชาการก็คือศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าสกลนคร
อ๋อค่ะ ค่ะ
ส่วนที่ออกพื้นที่ดับไฟป่าจริงๆนะเขาจะมี standby ตามป่าไปเจ้าหน้าที่ไปฝังตัวอยู่นะครับก็มีสถานีควบคุมไฟป่าสกลนคร
ค่ะ
สถานีควบคุมไฟป่าภูพาน
ค่ะ
และสถานีทาง ภูผายนจะอีกที่นึงนะครับ ดังนั้นเขาจะมี standby เขานี่ดับไฟโดยตรง24ชั่วโมงเลยครับเขาก็เดี๋ยวนี้
ค่ะ
โลกมันสมัยใหม่ขึ้น
อืม
อินเทอร์เน็ตมันดีขึ้นนะครับชาวบ้านเขาก็เรียนรู้เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าปริมาณการเกิดไฟไหม้ป่าเนี่ยลดลงครับลดลง
ค่ะ แล้วทางคุณอภิสิทธิ์ในฐานะของหนึ่งในทีมเสือไฟอยากจะบอกอะไรกับชาวบ้านบ้างคะ
ก็ช่วยกันรณรงค์ พวกควันไฟเนี่ยนะครับ เพราะว่า
อืม
ควันไฟมันเป็นมลพิษนะครับ
มันเป็นมลพิษแล้ว
ครับ
แล้วยังไงต่อช่วยกันยังไงดี
ก็ ออกประชาสัมพันธ์ตามหมู่บ้าน
อืม
ให้ชาวบ้านช่วยกัน
อืม
คนละไม้คนละมือนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่หน่วยงานอย่างเดียวครับ
ค่ะ ไม่ใช่จะรอแต่เจ้าหน้าที่อย่างเดียว
ต้องชาวบ้านด้วยครับ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะแล้วอย่างเสือไฟอย่างพี่ทองไพล่ะคะอยากจะให้ชาวบ้านเขาได้ร่วมแรงร่วมใจกันยังไงบ้างอย่างน้อยๆคือมันลดการเผาได้ลดฝุ่น
อ่า
PM 2.5 ได้แล้วเราก็เบาแรงด้วย
ที่ทีมงานของเราได้ออกประชาสัมพันธ์เนาะ
ค่ะ
กับ การเผาตอฟางตามหมู่บ้านเรานะครับ
ค่ะ
ก็หนึ่งช่วย ระงับควันแล้วก็ไม่ให้ดินเสียอะไรเสียนะครับ
อืม
ก็ไปตาม ตัวนี้ถ้าอยู่ในป่า ตัวนี้เราคือป้องกันไม่ให้ต้นไม้เล็ก ๆ หรือแหล่งน้ำเราน่ะขาด
อืมอืมค่ะ
ลงไปนะครับ แล้วก็ การปฏิบัติงานนี่ก็จะถือว่าลำบากนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
เพราะหนึ่งมันเป็นการที่เดินเดินขึ้นเดินลงจาก ป่าแต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะมีหลายพื้นที่สิ่งที่เราจะช่วยกันได้คือช่วยกันในการป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าซึ่งเกิดมาจากมนุษย์นั่นเองค่ะสุดท้ายพี่ออสเชิญชวนหน่อยค่ะถ้าเกิดเหตุพบแจ้งได้ที่ไหนคะ
ครับผมครับถ้าเกิดไฟไหม้ป่านะครับขอเรียนทุกท่านนะครับว่าแจ้งไปที่สายด่วนเลยนะครับ1362นะครับจะมีเจ้าหน้าที่รับ เบอร์โทรรับสายของท่าน24ชั่วโมงนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญก็อยากฝากจริงๆก็คือว่า ไม้ขีดก้านเดียว
อืม
ทำให้ป่าเนี่ยหมดไปได้นะครับฉะนั้นขอร้องขอประชาชนทุกคนไม่ว่าคนที่ได้ดูนะครับว่า เราอย่าไปเผาเลย
ค่ะ
ถ้าเผาแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นการทำลายจะมากกว่านะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราก็มีจำกัดแต่พื้นป่านี่มีเยอะ นะครับถ้าคิดถึงความสมดุลแล้วไม่สมดุลกันเลยฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนช่วยกันครับเป็นป่าของท่านเองนะครับไม่ใช่ป่าของพวกผมนะครับที่จะต้องช่วยกันดูแลครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ หยุดเผานะคะพี่ๆไฟป่าจะได้ผ่อนแรงแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทีมไฟป่าทุกคนเลยค่ะเสือไฟปฏิบัติการวันนี้สำเร็จแน่นอนค่ะ
ครับผมครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านเกษตรคะนี่เราทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังหว่านปอเทือง
หว่านปอเทืองเนาะ
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมหนึ่งอยู่ใน การจัดงานรณรงค์ที่ไม่หยุดเผา
อ๋อท่าน
หยุดเผารณรงค์เรื่องการหยุดเผา
ค่ะทางชาวบ้านเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการไม่เผาในพื้นที่นายังไงบ้างคะ
คือ เอาง่ายๆก็คือ ถ้าไม่เผาน่ะประโยชน์มันเยอะ
อืม
ประโยชน์มันเยอะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าหนึ่งธาตุอาหารที่อยู่ในดิน
ค่ะ
ต่อสั่งข้าวเนี่ยใช่ไหมครับมันก็เป็นประโยชน์อยู่แล้วแล้วไถกบลงไปมันก็
ค่ะ เนี่ยเนาะ
จะเป็นปุ๋ยพูดง่าย
อ๋อ เอาแล้วทำไมก่อนหน้านั้นชาวบ้านเขาถึงพากันเผากันล่ะคะ
คือมันก็มีปัจจัยหลายอย่าง ตัวหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องโดยตรงเลยก็คือ เวลาเขาจะทำฤดูต่อไปเนี่ยทำการเกษตรต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปไถแล้วมันจะไถยากเพราะมันฟาง
อื อ๋อ
รถไถน่ะรถไถไม่เข้า
คือชาวบ้านก็เลยเผาให้ฟางมันหายไปซะเลย
เผาให้ฟางหายไปแล้วก็ไถมันไถง่ายไง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายต่อการไถแต่ดินมันเสื่อมคุณภาพ
ดินเสื่อมคุณภาพครับเพราะว่า ความชื้นในดินก็หายไป
ค่ะ
แล้วสิ่งมีชีวิตตัว ที่จะย่อยสลายอะไรต่างๆก็
ค่ะ
ตายไปหมดพร้อมกับไฟ
เอาแล้วท่านเกษตรคะเกิดชาวบ้านเขาไม่ได้มีรถไถที่จะมาช่วยในการไถกลบเขาจะต้องทำยังไงอะ
ก็ ถ้าไม่มีรถไถนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะใช้ตัวอื่น
อย่างเช่น
เช่น รถไถสมัยเก่านี่เป็นรถไฟเหล็ก
อ๋อที่เขาใช้ไว้ไถนาใช่ไหมคะก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้
ค่ะ
หรือถ้าไม่เผาเลยเนี่ยปล่อยทิ้งไว้มันก็จะ กองหมักอยู่ในนั้นแหละอยู่ในพื้นที่นา
อ๋อเป็นดินที่อย่างดี
พอฤดู ต่อไปฝนตกลงมามันก็
ค่ะ
เน่าเปื่อยใช่ไหม
แล้วปอเทืองที่เราพากันมาหว่านเนี่ยค่ะมันเกิดประโยชน์ในดินยังไงบ้างคะ
ทิ้งไว้เลย ปอเทืองนี่ก็เป็นพืชบำรุงดินอยู่แล้วนะครับถ้าไถหว่านใบเสร็จ เราไถกบ ต้นก็งอกขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
ประโยชน์ข้อที่หนึ่งเลยก็คือถ้าเวลากำลังออกดอกนี่อย่างพัฒนาดินเขาสนับสนุนอยู่ไถกบก็เป็นปุ๋ยนะถ้าปล่อยให้ยาวให้เม็ดแก่ ฝักแก่ก็สามารถที่จะเก็บเม็ด แล้วมาขายได้เงินอีกนะครับ
อันนี้คือหว่านไปมันก็จะเกิดเลยเหรอคะ
มันก็เกิดขึ้นนะครับไถกบแล้วก็งอกเลย
เอาเราหว่านวันนี้อีกนานแค่ไหนเกิด
ไม่นานนะครับ7 วัน 7 วันงอกแล้ว
ค่ะนอกจากปอเทืองในการรักษาหน้าดินแล้วมีพืชอะไรอีกไหมคะที่เรามาแนะนำให้ชาวบ้าน
เม็ดเดียว มันมีหลายตัวอยู่นะครับแต่ว่าที่ทางพัฒนาดินส่งเสริมอยู่ตอนนี้ง่ายสุดก็คือปอเทืองนี่แหละมันก็จะมีพวก
ค่ะ อ๋อ
ถั่วพ้านะครับ
ถั่วพ้า
ถั่วพุ่มถั่วเขียว
ถั่วลิสงถั่ว ที่เป็นพืชตระกูลถั่วนี้ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ถั่วลิสง พืชตระกูลถั่วทั้งหมด คือถั่วลิสงนี่ก็มีบางพื้นที่ที่มีน้ำแล้วเขาก็ปลูกก็ได้ถั่วด้วยได้ปุ๋ยในดินด้วย
ค่ะในการรณรงค์ปลอดการเผาในพื้นที่นาเรามาอยู่ที่หมู่ที่2บ้านดอนกอยวันนี้เรามีสมาชิกมาร่วมด้วยเยอะเลยค่ะมีใครบ้างคะแนะนำตัวเองเลยค่ะ
โอ้เยอะเลยครับ
ผม
ผม
<laughs>
ปลัดอาวุโสนะครับรักษาราชการแทนนายอำเภอพนานิคมนะครับ
ค่ะ
ก็ ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมที่ดีๆ ในวันนี้กับพี่น้องชาวบ้านดอนกอยครับ
ค่ะแล้วท่านเกษตรอำเภอด้วยค่ะ
นางคณาพรศูนย์สอนเกษตรอำเภอพรรณานิคมค่ะ
ค่ะท่านนายกค่ะ
ครับผมท่านเลขานายกเทศมนตรีบัวสว่างครับ
ค่ะ ค่ะชาวบ้านในพื้นที่ที่บ้านดอนกอยค่ะท่านปอใหญ่คะ ให้ความสำคัญกับเรื่องรณรงค์ที่จะไม่เผาในพื้นที่นาของตัวเองยังไงคะ
คือทุกวันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับ จากเดิมที่ เดิมก็คือใช้วิถีชีวิตแบบ ยังไม่ค่อยรู้นะครับ ยังไม่ค่อยรู้นะครับ ช่วงหลังเนี่ยส่วนราชการต่างๆ โดยเฉพาะทางเกษตรจังหวัด
ค่ะ
เกษตรอำเภอนะครับหน่วยงานภาคี แล้วก็ให้ความสำคัญ มาอบรมให้ความรู้นะครับ ประกอบกับปัญหา PM 2.5 นะครับที่ทางเป็นปัญหาของรัฐบาลครับ ชาวบ้านก็มีความเข้าใจนะครับก็ให้ความร่วมมือนะครับให้ความร่วมมืออย่างกิจกรรมในวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีความเข้าใจมากขึ้น
ค่ะอย่างท่านเกษตรอำเภอค่ะคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ยังไงให้เขาได้เห็นความสำคัญแล้วก็เข้าใจว่าจะต้องไม่เผาในพื้นที่นานะดินจะได้ไม่เสื่อมนะคะชาวบ้านส่วนใหญ่มองว่าถ้าไม่เผาไถกลบยากนะ
ค่ะคุยกับพี่น้องให้พี่น้องนำเอาเศษวัสดุมาใช้ทำปุ๋ยหมักทำ ปุ๋ยทำอินทรีย์วัตถุในการปรับปรุงบำรุงดินค่ะแล้วก็พี่น้องจะเข้าใจในการที่ไม่เกิดฝุ่นควันไม่เกิดดินเสื่อมโครงสร้างของดินนะคะจากการเผาค่ะ
แล้วในพื้นที่อย่างทาง เทศบาล ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วคุยกับชาวบ้านยังไงคะ
ก็ตอนนี้ก็คือมันรณรงค์ให้กับชาวบ้านเดี๋ยวนี้ก็มีการเลี้ยงสัตว์มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการอัดฟาง
อ๋อเป็นปุ๋ย
ก็จะเป็นการลดการเผาไปในตัว อันนี้ก็คือเราก็สนับสนุนครับ เครื่องอัดฟางของเทศบาลเราก็มีถ้าใครต้องการที่จะนั่นเราก็ไปช่วย ตัวนี้ก็จะลดการเผาได้มากครับตอนนี้
ค่ะ ถือว่าเป็นต้นแบบของการสร้างความรักความสามัคคีและมีความพร้อมได้เลยนะคะอย่างที่บอกว่าลดต้นทุนการผลิต
ใช่ ใช่
แรกๆชาวบ้านอาจจะยังรู้สึกไม่เข้าใจ
อา
แต่อย่างน้อยๆเมื่อเราได้มาสร้างการรับรู้ชาวบ้านก็จะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะทราบว่าเรามีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าต้องไม่เผาเราทำยังไงกันคะสัญลักษณ์
ไม่เอา อ๋อกำสองมือนะครับแล้วก็
กำสองมือใช่ไหมคะ
ข้างขวาทับซ้ายเข้าไปที่หน้าอก
ขวาทับซ้ายแล้วก็รณรงค์อ๋ออันนี้คือกากบาทคือห้ามใช่ไหมคะ
อา กากบาทอะพูดง่ายๆห้ามกากบาทห้ามห้าม
เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะได้มีการสร้างสัญลักษณ์แล้วก็สร้างการรับรู้ให้ชาวบ้านในพื้นที่ที่บ้านยกตัวอย่างวันนี้ก็คือที่หมู่2บ้านดอนกอยร่วมกันรณรงค์ปลอดการเผาลดฝุ่นควันแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตด้วยค่ะ
หยุดค่ะ
มันไม่ดีนะคะ การเผาไฟมันเป็นมลพิษทางอากาศค่ะ
ไม่ ไม่คือว่าจังสั้นซั่น ผมเคยเฮ็ดจังซี่เด้
มันไม่ได้ค่ะคุณลุง
มันจะทำให้มีควันทำให้เกิดมลพิษแล้วก็ทำลายหน้าดินด้วยนะคะ
ว้ายตายตาย
ใช่ค่ะ
โอ้ย ท่านบ่
ใช่ค่ะ
โอ้ยบ่ฮู้แล้วเนาะผมก็บ่ฮู้ผมบ่มีความรู้เด้อ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเจ้านายเด้อโอ้ยตายตาย
หยุดการเผา
ลดมลพิษ
ป้องกันไฟป่า